เมื่อวานนี่เพิ่นหามีคักบ่ซั่นน่ะพ่อน้อยกับเมื่อก่อน นี่ห้อยปลาบืนออกมาได้นี่ลูกนั่นน่ะอุปดุกเด้นี่ สอง ตัวนึงหลุดไป
ที่นี่สิจับปลาอยู่ บวกนี่ครับบัดนี้ เห็นปลาคออยู่เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ ว่ามันเพราะว่ามันลงดอนนี่สะเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง
นั่นนั่น
ลงขี้ตมแล้วบาดนี่
เอากล่องของไก่มาดิโหนี่มาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
โอ้ เอาก่อนเนาะตัวนี้ เสือคู่นี่ละ เดี๋ยวหาบางอีกก่อนเด้อพี่น้องหามันได้อีกจักตัวยังเราไปยามเบ็ด ใส่เบ็ดใส่ดิน ใส่ไว้ยั่งกันได้ลุง ใส่เบ็ดไว้10 กว่าหลังนั่นหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวปลาเข็งไปใส่ละ
เอา ถึงปะ
เศร้าลงไปถือพอดีปลาเข็งจะไปที่เลยซ้ำบาท เฮ้ละ ปลาเข็งน้อยตัวนึง หาเดี๋ยวไปซื้อเบ็ดกุดโกงลองเบิ่งวะ
โอ้โหห้อยนกมาลงเลยด้วย
โอ้นี่ห้อย โอ้ปลาบูอันนี้
โอ้จับไปถึงปลาเลยครับ
เอาปลาจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง ไปทางเดินละ
โอ้
เย็นละ
อยากจะได้ครับพี่น้องน้ำไหลอยู่ <laughs>
ท่านมีบนขี้ตุ่มเอาไม่ได้แล้ว พยายามเบ็ดพี่น้องบาน เบ็ดลงไปบางท่านก็ได้หลายตัวอยู่ดิ น้ำเดี๋ยวนี้น้ำมันก็ยังเห็นตัวปลา เดี๋ยวพยายามเบ็ดยังละกลับมาเบิ่งอีกครับปลาบูปลาคอน้อย แมันปล่อยไว้กับนกละกินมดครับเมื่อนี้นกเรามาลงเต็มเลยเด้ นกอันนั้นแหละครับนกอันป้าห่างละ
ไปครับ
พอแต่เฮาสูบแห้งปุ๊บหลุมมาแล้วเด้อ
ไปครับพี่น้อง ลงน้ำบกลง
ซื้อไว้ลำพะยั่งนี่แหละครับพี่น้อง มีที่ซื้อแต่หึงมาลองเบิ่งกันนะสนองฮะพอได้ลุ้น
ปลาขีดหอดจริงครับ
ซื้อเบ็ดทิพกว่าหลางมีที่ซื้อหลายได้ปะ เงียบใช่ไหม น้ำมีจีมีเทิงเลยเถอะ ยันมีสื่อได้หรือ เนื้อผันร้อนอยู่ได้หรือ
มันผัด
หลังนั้นกับปลาตายปลากระเดือดตายกวน หลังนี้เหนื่อยร้อนนี่
เหยื่อหล่อนครับลังนี่ โอ้โห
ปลามากินอยู่นี่มันขึ้นนี้ ติดว่ะ ปลาเก๋งนี่แหละเสียบไว้
ปลาเข็งเลยเมื่อกี้เลยครับ
พอเรามีฮื้อดอก
ป๊าด
เสือไปลองมาอีกนะ
น้ำพัด
เพราะว่าเที่ยวมาหน้าประจำอยู่
ตอไม้คอนไม้
เสือปลาเข็งไว้ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่
ลักษณะปลามันละถืออยู่ได้นี่ ขี้ดินตรงนี้ต้นขาวมัดแต่เมื่อวานมันเป็นแดงๆแบบนั้นไม่หล่น
ครับ
เบิ่งห้อยมัน ตี
เป็นสีคุ้นๆมาดีครับ
ดินขาวพะเนออยู่แมน คันนี้เคยเอาปลาตอง2 ตัวแล้วได้ครับพี่น้อง
ปลาตอง <laughs> แม่นว่าครับพ่อ
2 โลกว่ากับคันนี้น้อยๆนี่ละ
<laughs>
ว่าเหนียวดี เบิ่งหลังนี้กันนะ หลังนี้จะมีคือเขาปลากระเดิดตาย เดี๋ยวเราไปเสียบไปเหยื่อไว้
มาพี่น้องอันนี้ท่า ชายหาดครับ ใส่ไปหลายหลังอยู่บ่ครับท่านี่
ไม่หลายดิลูกมั่งละ2-3 หลัง
ครับ
ซื้อไว้17 หลังพี่น้องเลย
17หลัง
17 หลังนี่ละ
ไปครับรุ่นใหญ่รุ่นของใหญ่นะพ่อน้อยครับ มิดเลยพี่น้องมิดจัด <laughs> มานี่กันหลอนค่อยๆสวบ
กระเดิดตายเลย
อ๋อ
มันน้ำฮ้อนบ่ต้องหาปลาเข็งมาเปลี่ยน มันยังละทนแต่นะปลาเข็งตัวนี้ละเสือไว้ แล้วที่หาเหยื่อมาเสียบใหม่แล้วพี่น้อง เบิดละเหลือแต่ปลาคอกับปลาบูตัวนี้ แล้วลงไปสระปลาลำกันเด้อพี่น้องไปยามเบ็ดแล้วมีได้ อันนี้กับปลางมไปจะนี่แหละครับได้ ปลา4-5 ตัวเอาไปเอ็ดเหยื่อเบ็ดน้ำปลาเข็งว่างั้นปลาคอกับปลาบูจงไว้กันน่าสนุก
ขอครับ
พอได้ไปปน
อันนี้เปลี่ยนแผนว่าสาปลาครับพี่น้องมาลุ้นน้ำพ่อน้อยครับ
นะลงมาลุ้นกันเด้อครับ สระลำสระลำครับจักละได้จักมี ลองเบิ่งเนาะหามันได้ลูก
สาลำหรือว่าสะซ้ำ
แต่ว่าพอเห็นตัวนึงมันตีแห้งๆอยู่นั่นปลา น้องมันก็มีสระแล้วมันงมเอาสักกัน
อู้ ครับ
ปลาผิดหลายอยู่ดิ
แม่นบ่
เป็นมันดุยๆลงตอนนั้น พอดีเราเบ็ดเหยื่อเบ็ดคือเก่าแล้วรุ่น
<laughs>
เหยื่อเบ็ดแห่งมีทันพอบนนี้ได้
เมื่อวานก็พ่อน้อยเอาเซิงนี่แล้วพี่น้องปลาคอบักหลายเลยครับ
เมื่อคืนเพิ่นก็วัด เพิ่นหาอยู่จนดึกเด้
เอาจนฮอด 2ทุ่ม
ตี 1ตี 2เพิ่นยังพาเดี๋ยวมือว่าซั่นถามข่าว ปลาเข็งครับพี่น้อง พอได้เป็ดเหยื่อเบ็ดก่อนตัวนึงตอนพ่อเหลียวลงมาเห็นบนอยู่จุดนี้นะ
ไม่ต้องเหยียบหรือเปล่า
เยียบก็มีเป็นเพื่อลูกปลา
เขาลงตมอย่างเดียวเลยครับ
แมน นั่นน่ะอุปดุกดิ สอง ตัวนึงหลุดไป ไปทางเรือแล้วตัวนึง
โอ้ยงามเลยครับนี่
นี่ปลาดุก สองตัวคนนี้แต่ว่าพอจับได้ตัวเดียว
ครับ
จักเราไปบนลงสิเลยอีก เดี๋ยวคำหาอีกก่อนเด้อพี่น้อง แล้วอย่างเราไปสระหนองพุ้นมาพี่
เรื่องจับปลาดุกนี่พ่อน้อยนี่โอ้ยคักอีหลีครับ
เธอมันลงอยู่ตามห้อยตามเพลอที่ คำหาตามห้อยลึกๆนะ น้ำขี้ตมเอเล่ เงินละมีทันลงบ่น บนเงินละเฮเลย เดี๋ยวเนาะยังบ่เนาะ
ดุกเส้นเคยบ่ครับ
ปลาดุกคือเก่าเลยลูก กำลังจับโหมันพี่น้อง
<laughs> ต้องใส่สมาธิจะหน่อย ฮึบ มาแล้ว ดีใส่งามดีครับ
สองดุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหามาอีกก่อนเด้อ โอ้ว่าเฮอซุ่มเอาจี้หาคักๆเด้อพ่อ ยั่งยุ่น แต่พอน้อยกับมือก่อนก็แต่เงียนๆพอละ เฝ้ามืออันแพ็กเจียวแมงดาสนพี่น้อง เดี๋ยวเรามีทันลูกค้า
ปลายังเหรอครับพ่อ
ปลาดุกคือเก่าแล้วพี่น้อง
ปลาดุก ใส่คูกันกันครับ
สามตัวแล้วเด้อปลาดุก
ใส่งามๆเลยครับปลาดุกนี่
น้ำไหลจังไหมครับพี่น้อง โอ้ปลาเข็งดุนี่
ครับเอาใส่นี่ก่อนครับ
เบ็ดเหนียวเบ็ด เข็งน้อยพอดีเป็นเหนียวเบ็ด
หาล้ำก็ได้คักที่ตัวนี้ครับ
มีพ่อได้ป่นอยู่พ่อสิเนาะ
ครับ
ต้องจงไว้ก็ย่ามันตายทิ่มดีดอกละครับพี่น้องจะน้อยน้ำก็แห้ง เพิ่นว่าเรามาขุดลอกหนองสองห้องเพิ่นว่าเพิ่นเอา ขี้ดินมาอันถมเฮือตรงนี้แหละครับ เป็นเฮือหน้าเฮือเลยแล้ววะ
ครับ
แต่ว่าก็พอน้อยก็ห้อยจงไว้เอ็ดหนองปลาจักน้อยนี่เด้อครับสิเนาะ ครับครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เราอะผู้รับเหมา คุยเดียวอยู่มานะเพิ่นมา จักมื้อเลยดอกเพิ่นน้องเพิ่นเอ็ดอยู่หนองกรุงศรีอยู่ตอนนี้
น้องสี
เพิ่นว่าช่วงเดือนมีนานี่ละ หมดแล้วบ่ แต่มีหมดดอกว่ามันหามีเห็นพี่น้องเลย
ที่นี่สิจับปลาอยู่ บวกนี่ครับบัดนี้ เห็นปลาคออยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้ ปลาเข็งบนแล้วนะ โอ้มันเลยย่างหลายอยู่เด้ปลาเข็งแนมไว้เด้อลูกมันมนไว้เซิงเลย
พุ่นนะ ครับพ่อ
ตอนนี้คือลูกเคยสระเป็นนะครับพี่น้อง สระค้อนไปบวกนี่แหละครับมันไหลลงไปอยู่พุ่นละ ถึงแม้มันมีมดเพิ่มไปค้อนอยู่พุ่นครับบัน เพราะว่าพอต้องให้เห็นปลาตัวนึงซ้ำ ว่ามันใหญ่กว่าดำมีดจักหน่อยเยอะนี่ในบวกนี่แหละครับพี่น้อง ตัดสิเจอสระกันนะสนองหาใด แต่ว่าขี้ตมให้จะเลิกจักหน่อยครับ แต่น้ำก็มีหลายแล้วครับเคยจะแห้งแล้วนี่เดี๋ยวลูกเคยสระก็แห้งแล้ว ปลาดุกก็จักว่าลักค้างอยู่จัก 2-3 ตัวอยู่ละมั้งเฮ็ดเอาเลย นั่นๆๆเห็นตีงแล้วได้บัดนี้พี่น้อง ว่านปลาคออยู่บางยา ดุยๆๆมาวางนี่ ไปทางเดิน น้ำมีทันแห้ง เมื่อวานนี่ก็ถือว่าสมควรอยู่ได้ครับพี่น้อง ว่าลักได้ปลาอยู่สนะแต่ว่า ตอนมาเกี่ยวเข้ามานั้นคือมีค่อยบอนก็ดอกสนปลาก็คือมีค่อยตีง บัดสูบแห้งแล้วหอยได้ปลาอยู่นะ เคยจะแห้งแล้วพี่น้องทาลุ้นเด้อครับ ปลากระเดิดก็มีเนี่ยอยู่ครับมีหลายไปเลยนะ ลองแรงลองแรงนี่ ก็ได้เก็บไปไว้เอ็ดเหยื่อเบ็ดนำละผสมปลาเข็ง ปลากระเดิดนั่น เห็นแล้วปลาคอตัวนึง ตัวมีใหญ่ครับ ดูได้ดูได้ อยู่หลอกกรอบวานปลาคออยู่ละตัวมีใหญ่ นะครับพี่น้องไปเคยๆกันนะ ครับเห็นแต่โหพอล่ออยู่นะ ปลาคอน้อยพอดีปน สับนี้ก็ปนแสบเด้อพี่น้องว่าแต่ แม่นป่า ผมก็เลิกแต่แถวๆนี้แหละครับนี่มอง
โอ้ปลาคอไม่ไปปลาคอ
ลูกไป ปลาคอลูก ปลาคอน้อย เลิกแต่มองนี้แหละครับที่ตม เลยละสะกอดเบิ่งหาได้ปลาดุกตื่มครับ อย่างที่ไล่ก็ละมีได้จักตัวอยู่บ่ปลาดุก จังน้อยจังท่าหานำกันเด้อครับพี่น้องกำลังจะแห้งละสรุปเคยสะมันแห้งครับ แห้งแล้วได้ครับพี่น้องบาดนี้แห้งฟองลอง ฮะเดี๋ยวพอละหาเดี๋ยวลูกบาดนี้
ครับผม ปลาคอเห็นปลาคออยู่ด้วยครับ
มันบนลงดอนเลยล่ะลูกแถวๆนั้นบ่
แถวๆนี้ครับพ่อตัวเท้าอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวพอละหาเบิ่งแล้วยุ่นลุกๆนี้ละขึ้นมา เก่งปลาคอน้อยเบ็ดเนื้อเบ็ดนะ
นี่มาแล้วปลาคอ นี่ลุงด้วยนะครับ
มาน่ะ <laughs> มาสาหลำสาเมื่อวานนี่ให้อันพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่บุญแจกเขา
ได้หลายอยู่
ห้อยได้ ปลาจะเกือบ20 โลอยู่ได้นะลุง ปลาพวกปลาคอปลาดุกไหม แต่ว่าได้มาสาหลำลองเบิ่งกันนั่งก็ได้ปลาดุก 2-3 ตัวเอาอยู่บวกนั่น ปลาคอน้อย ตัวน้อยๆไปเอาไปปล่อยบวกคุณ
เห็นอยู่ดีครับพี่น้องครับปลาคอเทาๆ
ปล่อย ว่ามันเพราะว่ามันลงดอนนี่สะ โอ้
นั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
นั่นดีพี่น้องนี่นี่นี่
โอ้ ตัวไข่เติบอยู่ได้ลูกเอ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงขี้ตมแล้วบาน
เอากล่องของไก่มาเลยโหนี่มาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
โอ้ จบเจออยู่ นี่ครับ
ฮึบ งามครับงามโอ้ยจินหนากล่องอีกแล้ว นี่เลยนะครับพ่อ
เอาถุงเลยเด้อพี่น้อง
พี่ขาขนาดเนาะครับเนาะ
แม่นปลาคอโอนโอนเต็มปลึกเนี่ย
เต็มเลยไหมครับ คำเป็นคนกับสมส่วนครับผม
ที่เหลือละปลากระเดือดน้อยเอาไปเอ็ดเหงื่อเบ็ดเหมือนกันนะ
นี่เด็ดปลาแล้ว
ทั้งปลากระเดือดทั้งปลาเข็งแหละจับยัดเท่าน้ำเดียวนี่แหละ
ขวา
เอาหาเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้อง
ปลาเค็งดีครับพ่อ
โอ้ปลาเข็งตัวนี้คือตัวใหญ่แต่พี่น้อง
โอ้
นี่มันแม่น้อยเด้คนนะ โอ้ขี้ตม จับปลาเดือดไปเนาะ
ยังอยู่หลายอยู่เลยครับ
พอได้ไปเสียบเหงื่อเบ็ด
ปลาน้อย <laughs> พ่อเดี๋ยวไปกินได้วันเดียว
ลองมืออีกจะคืนก่อน พี่น้องฮะพอได้ลุ้น ว่าละฮือป้าวะเอาไว้อีกจะคืนกันนะหามันตูมเหอะ ถ้ามันถือตัวง่าย
เพราะว่าบ่ได้ใส่ว่าจะโดนเลยครับ อยู่ลำยัง
เมื่อเช้าวานนี่ไปยืนเบิ่งคือบอนอยู่สนอป่าบอนไงอยู่
แต่ว่าช่วงนี้เด้เนาะพ่อเนาะตอนนั้นพ่อกับตามกับน้องจอมาใส่ไหมครับช่วงนี้หรือว่า
อัน
มันช่วง
ช่วงนี้ละที่ได้ปลาตองอยู่อัน
แบบ เมื่อหนาวแล้วจังซี่มาปลาพ่อพาไปใส่เบ็ดปลากินดีดี
น้องพุดกวาง
จะอยู่หนองแกนแกนแล่นนี่ก็แบบ
โอ้อันช่วงเขาไปซื้อเนี่ยหกมันเดือน6นะเดือน5เดือน6 บ่ลูก
อ๋อเดือน 5เดือน6บ่ครับ
แม่นมีท่านแม่นเดือนนี้
อ๋อ
แต่ว่าตอนได้ปลาตองอยู่อันน้องพุดโกงนะว่ามันเดือนนี้ละ
อืม
เราเลยหรอวะพอน้อยก็จำมีได้คักพี่น้องเลย ปลากระเดือด ปลาดุกเศร้าเรามีได้จักตัว คำไปสิเลยขึ้นมา
เดี๋ยวอยู่ฟังทางพุ่นปลาดุก
สนละมื้อนี้พ่อพี่น้อง มองน้ำย้อยลงมาห้ามันสน
หาถูกตารางนิ้วคักๆเลยตัวนี้ครับพ่อ
แม่นพอหามาแต่พุ่นละหายังข้างนั้นไปสะหันมีท่านได้หาคือปลาเข็งที่เหลียวไป
ไม่หยังนะครับ
นี่มันแม่นอยู่บ่ลูกนี่
แม่นบ่ครับปลาคอบ่ครับ โอ้ย
มันเป็นห้อยชุบปะอยู่มัน
ปาก คอฟอหล่อเลยครับ
แม่นอยู่เด้เนาะลูก
นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับ
โอ้แม่นอยู่นี่
อีหลีครับ
โอ
โอ้้
นั่นๆอาปากงับๆ
ลูบหัวลูบหัว
กำลังขึ้นมาจากขี้ตุ่มพี่น้อง
เฮ้ย
ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง
สองตัวเป่งๆแล้วครับปลาคอ
เดี๋ยวหาอ้อมมาทางนี้ดู ทางนี้แต่พ่อเอาโทษแล้วเหลือแต่มองนี้ละ
มัน ครับ
ยังสงสัยแถวๆแต่ว่าถ้ามันยั่งมันเป็นห้อย
บรรยากาศคือจัง
อันแทงโหขึ้นมาคือบาง
นั่นๆๆพ่อนั่นๆ
เนี่ย
นั่นๆๆบ่ได้ครับ
มาแต่ชีเด้อเมียมาจะคู่บ่ลูก มันขึ้นมาตั้งหากบ่
แม่นครับ
แนวนี้ละว่ามันเบิดมีเบิดเด้พี่น้องเอ้ย พี่ละอ๋อพี่
ฮึบ เรียบร้อยนี่ครับเพราะว่ามันตัวหน่อยก็หัน
นี่พี่น้อง นั่นน่ะตัวนั้นขึ้นมาอีกแล้วลูกนะเห็นบ่
ใส่ครับ
อันนี้โอ้ยกโพโวอยู่นะ
โอ้เห็นแล้วครับ
โอ้ว่ามันหาเบิดมันมีเบิดเด้นี่เนาะ
นี่ครับหัวโพคนหล่ออยู่ครับ
แม่นปลาข้อคือปลาบูล่ะลูกคือโหปลาบูเด้ ปลาข้ออยู่แล้วมั้ง
<laughs> เอ้ย ใส่งามๆครับนี่ครับ
นี่แต่ตัวงามๆอยู่เด้พี่น้อง
หาลำหาลำ
ขนาดหาลำได้ครับนี่
มาเด้อพี่น้องครับมาจับปลานำกันครับ
มีขึ้นมาอีกบ่ โอ้ได้ 3 ข้อ
ขึ้นมา 2 ตัวแล้วเนาะพ่อเนาะ
3ข้อ4ข้ออยู่ได้น้องๆนี่ได้การอยู่ แต่ว่าปลาดุกมีได้ครับพี่น้อง
มองนี้
แล้วหลูนี่คือปลาแข็ง ไม่ขี้ตมมาซื้อบ่
บรรยากาศครับฝนที่ตกครับ
ปลาข้างหึมหึมตอน
จังสีได้ไหมคือจังเฮาบ่ต้องได้ขายหมูไหมครับพ่อแต่ว่า
ฮะ
เพิ่นพยากรณ์ว่าพายุมันสิเข้าไหมครับ <coughs> เฮาบ่ได้ขายหมูตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
ต้มแล้วพ่อเดินแล้วเด้
ย้านฝนตกครับ
พอ
<coughs>
เบิ่งได้ข่าวมาเลยก็ว่าเราได้ฝนกับห้อยมีกล้ามาเสี่ยงได้ยามัน มีได้มองตาพี่น้องเพราะมีได้เครื่องอบ
เพราะว่าเฮา เฮ็ดหมูแบบใส่แดดไหมครับ
มองนี่พอมีเห็นได้สอกเสกไปเลย ถ้ามีเห็นมาคือบางหันเนาะ
ครับโอ้หันกับขึ้นมาตั้งว่า2ตัวเลยเนาะครับเนาะ
สองตัวโหลดมันมาบางอย่าง บัดนี้ว่ามันเบิดแล้วล่ะพี่น้อง
ลุยตมบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องหมื่นบาท
โอ้ เพิ่นเลยสรุปอัน
ปลาค้อดิครับ
ปลาข้อน้อยพี่
<laughs>
เอาคือเดียวนะ คือพ่อยามไม่ได้แนวกินมากกับห่วย คักอยู่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดจังได๋พ่อวิธีเอาปลากระเดิดครับ
เฮาโกนน้ำเมื่อมันคุ้นมันละเฮือนมา มันเป็นที่ตมมันเลยมาแล้วก็ดีดให้มา
ใส่ไปที่นี่ครับพ่อ
นี่ดิ ปั๊บ 1
อ๋ อ
2 3
โอ้โห
4คันได้หลายก็ไปตะแห้งน้ำเนาะลูก
เมียปลาเฮ็ด ปลาที่ตากแห้งที่แซ่บที่สุดในมุมมองต่ำครับพ่อปลากระเดือดนี่แหละครับพ่อ
นี่เบ็ดแม่ตะแห้งน้ำ แม่นบ่ เอาง่ายเด้อบัดนี้ เอากวนน้ำแล้วมันก็ขึ้นมาลูก
โอ้ มันก็ขึ้นมาลอยน้ำอ่องลองแรง
แม่นมันเบิดแล้วเฮาก็กวนไหมคือเดิม ยังอยู่แต่ซื้อมันขึ้นไว้
ความรู้ใหม่เด้ครับนี่ ปลาอื่นกวนได้แบบนี้บ่ครับพ่อ
โอ้ตัวนี้เน่าแล้ว ฮะ ก็ได้คือเดี๋ยวพวกปลาเข็งปลาอันนี้ก็ขึ้นแน่อยู่ได้แต่ว่าพวกปลาข้อปลาดุกจะมีค่อยขึ้นก็ได้
หมดตมอย่างเดียว
แม่น คือไอ้เทมเป็นตมเอเล่แล้วมันก็เอาง่ายปลากระเดิดกระสั้นเฮาจับมีทันนี่ลงแรงลงแรงลงแรงข่าวเดี๋ยวเฮวับหล่น โอ้เป็นซิปอยู่เลย
หลายอยู่เลยครับ
กวนเอาวางยาหัน เบิดแล้วบ่
นั่นครับพ่อนะครับ นะครับ
ตัวนี้ปลาตายบ่เด่น
นี่ครับตัวนี้
โอ้สองตัวนี้
นะ
สองตัว
ตัวผู้คุณตัวหนึ่งครับนะครับ
สิเลย
นี่ครับ
เอาง่ายวะนี่มันวิ่นขี้ตมได้ลูก
โอ้หลายตัวแล้วครับ ไปครับ เอาปลาไปล่างไปสรุปผลครับพี่น้องครับ เบิ่งภาพบรรยากาศเอ้ย พระอาทิตย์ก็ขึ้น เมฆก็คลุมไว้ครับเพราะว่าฝนมันสิตกครับ ตกแท้ล่ะครับพี่น้องมื้อนี้
ที่เราอะ
โอ
ออกเลยเอามีดไปถางออกให้เรา
้ ครับ ป๊าดได้ถุงยางบักใหญ่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเด้อว่าล้างคุกก่อน
พ่อน้อยล้างคือล้าง
ตะเทียมครับพี่น้องเบิ่งก่อนแล้ว ล้างขี้ตมมาจะผูกก่อนขี้ตมท่ามล้างยากก็ได้พี่น้อง
<laughs>
พอ ลงไปล้างขี้ตมพี่น้องฮันหันก็ล้างแต่ปลาแต่ว่าครับคู่ ยับมาพี่ลูกแล้วเตี้ยนลงแล้ว <laughs> เทพี่น้องเบิ่งกันนะบาทนี่ ผลงานเช้านี้หลายได้พี่น้อง้
ถือว่าได้บักหลายเลยครับพุ่นนะโอ
สมตัวปลาจังหน่อยก่อน
ขวดนะขวดนะขวดนะ ปลาดุก3-4ตัวครับ
ลมแล้วปลาคอปลาดุกน่าจะได้เป็นกิโลอยู่นะลูก
แม่นครับ ปลาเข็งก็มีแต่ตัวงามๆ
ปลาเข็งอีก
โอ้ใส่เบ็ดอยู่บ่ครับพ่อ <laughs> เป็นตาปิ้งเสียบ
ท่านมีเซอร์เบสกับปิ้งกินแล้วลูก นะครับปลาดุก นี่ปลาคอ นอนอยู่พื้นครับ โอ้นี่ ใครอยู่ขึ้นมาวิทน้ำละ
บ่อึดแต่แนวกินเนาะเฮาเนาะ
โอ้ถือว่าได้การอยู่พี่น้องนะมึง
คักอีหลีครับ
ปลามีแต่ตัวงามๆอยู่เด้
มาเอาไปต้มไปปิ้งนะครับพี่น้องแฟนคลับ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบ่อนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อผมพ่อน้อยซอยเดิมห้องมายามเบ็ดมีได้จักตัวพอดีพาลูกเขยมาสระปลาหลำนี่แหละครับผลงานที่ได้ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพอเททำนะครับ ขอบคุณครับ